ไม่
ฮะ
ปลาให้กินบ้างจิ ได้หลายตัวเลยแห้งหมดเลยเนี่ยตากลมมาเนี่ย
อันนี้ตัวใหญ่อ่ะ
ยังไม่ตายเนี่ยมันโดนลมไม่เฉยเก็บมันแห้ง ทำอะไรกินดี
ทำอะไรทอด
ทอดปะ ทอดกันตัวไอ้ตัวนี้ทอดได้ต้มได้ไอ้ตัวนี้ปลาเกลือ
ทำไมพี่จะกินปลาเกลือ
ก็ทำใส่ตู้เย็นไปกินได้หลายปีไง
อ๋อ กิตุ
ไม่รู้จะ
ได้เยอะจังวะ
พอมันน้ำมันแห้ง
ใช่ซื้อตลาดมาที่เนี่ย
อยู่กับเจ๊มากเลยเองเนี่ยอะไรก็ซื้อตลาดตลาดอย่างเดียวเลย
ไม่เดี๋ยวไปทำให้
เองดูเนี่ยนี่เห็นไหม
อะไรไปจับขี้ดินมา
ฝีมือ
ด้าน
คนก็มีฝีมือ
วิฝีที่มือดิ
เดี๋ยวไปแช่ไว้ก่อน ไปหาอลูมิเนียมเพื่อจะไป ทำดีกว่า
อ่ะ นี่ช่างได้ปลาไหมคะ
จะกี่โมงเนี่ย
เจ๊ไม่อยู่เจ๊ไปไหนไม่รู้เดี๋ยวจะมาลองทำกันเองไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
นั่นไงบอกแล้วฝีมือคนตกฝีมือ
ตอนนี้ใช่ไหม
ตะแคงก่อน ตะแคง ตะแคงปลา
เนี่ยได้คนละถ้าเจ๊แบบจะได้ไปเยอะให้พี่ช่วยถอดเกล็ดเนี่ย
เอา พี่เป็นคนหา
ตอนยังเป็นคนทำอยู่
เนี่ยคนทำ สงสารว่ะกระเด็นเข้าปาก
ปากตัวเอง
ปากเองก็แหละ
ยังไม่เข้าเลย
ยังไม่เข้าไงอ่ะเอางั้นที่เดิม พอปลานั้นหายากต้องลำบากไปตกมา ตกด้วยกบยางหน้าหมี ไปต่อไงวะ
ขายของ
อ้าวก็ต้องขายธรรมดาของเขามีของเขาดีอ่ะ อันนี้พุงมันป่องๆพุงมันเละๆ เม็ดพริกติดนะสบาย ไม่กินพริกเข้าไปนะ
ที่พี่ให้เนี่ยเปล่า ที่ร้านส้มตำที่ร้านที่เราไปกินกันนะ
ลาลาไปนะ
เออ
ไม่เคยให้พริกสักที นายจะว่า
หนูนี่แหละให้ไป
เคยเอา ไง
อ่ะ พอไหมพี่เราอีก
เข้าไป
กระดูก
กลางมันกลางมัน
อืม นี่ไงที่ผมบอกว่าหั่นอย่างนี้อะไม่ใช่
นั่นน้องไม่มีอะไรผิดไม่มีถูก
แข็งไม่ได้
ติดปลาติดหน้าอย่างนี้ลูก <laughs> มองตาขวางเยอะ ไปล้างมือก่อนนะ
อืม
พี่อุตส่าห์ค่อยๆขอดเกล็ดปลาหน้าไม้
ทำไม
เกล็ดเต็มห่วงเลย
ได้
<laughs> ผมหน้า
แล้วมันมีปากอะเอาปากไปปะ
เอาออกไปเลย
มีรังกระดูก
สมน้ำหน้าแกงเขาดีนัก
แกงที่ทำไม
ชอบแกงพี่อ่ะ
อันนี้ปลาหมักไปนะคะ หมักเกลือเลยจะตาก นี่ตากเสร็จแล้วนะคะ ตากไว้ให้ช่างจะได้มีกับข้าวกิน เยอะๆเลยอะอิ่ม